สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYS แล้วนะครับผมมันจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน FiguartsZERO นะฮะกับตัว Naruto นะฮะกับตัวของอะไรนะ KIZUNA Relation อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็คืองานของ Figuarts นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Naruto ในท่าของกระสุนวงจักรอันนี้จะเป็นหน้ากล่องนะฮะอันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลังมันก็จะมีบอกว่ามาคู่กับซาซึเกะแล้วก็ตัว GARA เดี๋ยวนี้จะมารีวิวครบทุกตัวเลย อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่าง โอเคเราจะมาแกะดูข้างในกัน ซึ่งตัว Naruto นะฮะก็คือข้างในมันจะมาเป็นลักษณะของ กล่องใสอีกทีหนึ่งเหมือนกันนี่ นะฮะก็คือมาเป็นตัวใสๆแบบนี้ เราก็ต้องมาแกะอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมีเป็นพลาสติกห่อ อีกชั้นหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บกล่องก่อนนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะฮะก็คือจะมาในท่าของกระสุนวงจักร ลักษณะแบบนี้ตัวฐานมันจะติดมากับ ฐานเลย นะฮะตัวเอฟเฟกต์ นี่นะฮะ สารจะเป็นแบบตัวใสนะฮะตัวพลังเนี่ยจะไล่สีขึ้นมาเป็นฟ้าเข้มไล่ลงมาเป็นสีใส ทุกส่วนเนี่ยจะไล่สีมาหมดเลย นี่ ตัวชุดนะฮะก็จะเป็นสีส้ม ที่ไล่ไฮไลท์ส่วนข้างในอยู่เหมือนกัน ไอ้นี่ ตัวหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ถือว่ารายละเอียดอย่างที่เคยบอกไว้นะฮะ Figuarts ถือว่าสวยในราคาจับต้องได้นะฮะ นี่คืองานมันเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดกว่าเรซินนะเอาจริงๆนะแต่ว่าราคาเนี่ยประหยัดกว่าเยอะเลย นี่ นะฮะตัวนี้ก็คือตัว Naruto นะฮะ เสื้อชุดอะไรทุกอย่างมาโอเคหมดเลยตัวนี้เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูกันนะตัวนี้ ชุบ มันก็จะมาเป็นลักษณะในท่ากำลังปล่อยกระสุนวงจักรไปข้างหน้าแบบนี้ ลักษณะประมาณนี้นะฮะนี่ ชุบ ซึ่งความสูงนะฮะถ้าเอาจริงๆมันเนี่ยอยู่ที่เอฟเฟกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ18เซนนี่ถึงตรงนี้ ฮะตัวฐานดำขึ้นมาตรงนี้อยู่18เซน ความกว้างของฐานอันนี้อยู่ที่ ประมาณ20เซนนะฮะนี่ตรงนี้ถึงตรงนี้ ครับนี่มันจะอยู่ประมาณ20เซน สูงประมาณ18นะฮะไซส์ก็น่าจะกำลังดีเลย เอฟเฟกเนี่ยถือว่าอลังการอยู่แล้วฮะ figuarts zero ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวกันให้ดูในวันนี้นะฮะกับตัวงานของ figuarts zero นะฮะกับตัวUZUMAKI NARUTO นั่นเองนะครับถ้าใครชอบนะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ OHHO TOYs ของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ